สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะคะ เราก็มาเจอกันในกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะอ่าวันนี้นะคะคำชี้แจงให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ และเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับเลยนะคะอ่ะ เรามานับกันซิว่ามีพัดลมกี่ตัวคำนี้นะคะเด็กๆ อ่านว่ามากกว่าค่ะ คำนี้นอน้อยกว่า และคำนี้ทอเท่ากับนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามานับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด เราเขียนไว้ก่อนก็ได้ค่ะ มีเลขหนึ่ง กับเลขเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เตารีดมีสิบหกตัว เลขหนึ่งกับเลขหกค่ะอ่ะเด็กๆ พัดลมและเตารีดอะไรมีจำนวน ที่มากกว่าคะ อ่าพัดลมใช่ไหมคะ แสดงว่าพัดลมมากกว่าเตารีดอ่าเด็กๆก็เขียนเลยค่ะ มอ มากกว่า อ่าต่อไปตู้เย็นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าค่ะ มีเลขหนึ่งกับเลขห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ มีเลขหนึ่งและเลขสี่อ่ะตู้เย็นมีสิบห้าโทรทัศน์มีสิบสี่เป็นยังไงคะเด็กๆ ตู้เย็นน้อยกว่าหรือมากกว่าโทรทัศน์คะอ่าตู้เย็นมากกว่าโทรทัศน์ค่ะมอมากกว่า เด็กๆก็เขียนเลยค่ะ อ่าต่อไปหม้อหุงข้าวนะคะและโคมไฟค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง มีเลขหนึ่งและเลขสองโคมไฟนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่าสิบสามมีเลขหนึ่งและเลขสาม หม้อหุงข้าวมีสิบสองโคมไฟมีสิบสามหม้อหุงข้าวเป็นยังไงคะเด็กๆอ่ะมีน้อยกว่าโคมไฟ นอน้อยกว่า เด็กๆก็เขียนเลยค่ะ อ่าและสุดท้ายค่ะ ไม ไมโครเวฟนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดมีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าหนึ่งและเลขศูนย์ค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆไมโครเวฟมีสิบเอ็ด กระติกน้ำร้อนมีสิบเป็นยังไงคะอ่าไมโครเวฟมากกว่าค่ะมอมากกว่า อ่าเมื่อเด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ